สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ ห้า กระบวนการขั้นตอนในการที่จะพัฒนาให้เรากลายเป็นนักขายมืออาชีพครับ นักขายมีหลายรูปแบบครับ แต่นักขายมืออาชีพจะทำในส่วนของ ห้า กระบวนการนี้อย่างเคร่งครัด อย่างเป็นรูปเป็นร่างเป็นขั้นเป็นตอน โดยให้ความสำคัญตามสัดส่วนที่ได้ฝึกฝนมาอย่างหนัก เพราะไม่มีนักขายหรือคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนครับ ไม่ฝึก แล้วลงสนามจริงเลย เพราะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นนักกีฬา แล้วคุณไม่ฝึก แล้วคุณลงสนามจริงเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเจ็บตัวครับ อาจจะได้รับการบาดเจ็บ ผิดหวัง และนี่คือสิ่งที่นักขายต้องพยายามหลีกเลี่ยงครับเราจะหลีกเลี่ยงได้โดยการที่เราฝึกฝนอย่างหนักครับ ฝึก ห้า ขั้นตอนนี้ครับ อย่างถูกต้อง แล้วคุณจะสามารถขายได้อย่างที่คุณตั้งใจไว้ กระบวนการ ห้า ขั้นตอนนี้ครับ ประกอบไปด้วย อย่างแรกเลยคือการเปิดใจครับ การเปิดใจคืออะไร การเปิดใจถือเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดครับ ในการที่จะทำให้เราสามารถขายได้หรือขายไม่ได้การเปิดใจลูกค้ามีหลายวิธีครับ แต่การเปิดใจลูกค้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ สำคัญยังไงครับ เพราะถ้ากับการเปิดใจไม่เกิดขึ้น กระเป๋าตังค์ลูกค้าก็ไม่เปิดครับ เราพูดตรงนะครับ เราพูดกันถึงเรื่องของความเป็นจริง เพราะถ้าคุณอยากจะนำเสนอให้กับเขา แต่คุณยังไม่เปิดใจเขา คิดว่าเขาอยากจะซื้อไหมครับคิดว่าเขาอยากจะได้สินค้าหรือบริการจากคุณไหมครับ กระบวนการเปิดใจเกิดขึ้นได้ด้วยการตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับที่เราพบกัน บุคลิกภาพของนักขายครับเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเราเห็นคนหนึ่งคนแล้วเนี่ย เราอยากจะเดินเข้าไปหาเขาไหม เราอยากจะรับคำปรึกษาจากเขาไหม เราอยากได้การช่วยเหลือจากคนคนนี้ไหมคนทุกคนครับตัดสินคนตั้งแต่แวบแรก เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไร ยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดเราเคยไปตามห้าง เคยเจอพนักงานขาย สินค้าชนิดเดียวกันครับ ก็จะมีคนขายหลายประเภท หลายยี่ห้อ แต่ทำไมเราเดินเราเลือกที่จะเดินไปหาใครสักคนหนึ่งครับ เพราะอะไร ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูจริงๆ แล้วเราจะเริ่มเข้าใจครับว่ากระบวนการในการซื้อของลูกค้าเนี่ยมันมีแพทเทิร์นมันมีรูปแบบที่ตายตัวครับ มันมีรูปแบบที่ชัดเจน ซึ่งถ้าเราเข้าใจในส่วนของนักขายแล้ว นักขายก็จะสามารถไปตอบโจทย์คนที่อยากจะซื้อได้ครับ กลับมาที่ตัวอย่างครับ ถ้าวันนี้เราเจอพนักงานในห้างสองคน คนหนึ่งครับ ยืนอยู่เฉยๆ รอเราเดินเข้าไปหา กับอีกคนหนึ่งพยายามที่จะเดินเข้ามาหาเราครับ โดยที่พยายามที่จะเดินเข้ามาสอบถามว่าเราต้องการอะไร วันนี้พี่มองหาอะไรคะ วันนี้พี่มองหาอะไรครับ หรือผมจะช่วยอะไรที่ได้วันนี้ครับ แล้วเขาค่อยๆครับ ค่อยๆสืบหาว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไร บุคลิกภาพความกระตือรือร้นเป็นเรื่องสำคัญครับในการเปิดใจ เพราะว่าคนจะตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปปรึกษาใคร เคมีมันต้องตรงกันครับ มันต้องถูกชะตากันในระดับหนึ่งครับว่าคนคนนี้น่าจะสามารถดูแลเราได้ น่าจะช่วยเราได้ในบางเรื่อง และนี่คือขั้นตอนแรกครับของการเปิดใจ จริงๆกระบวนการเปิดใจมันมีมากกว่านี้ครับ ในส่วนของการตั้งคำถามเพื่อให้ลูกค้าพูดออกมาให้เยอะขึ้น ซึ่งมันก็จะควบรวมไปถึงในส่วนของประเด็นที่สองครับ นั่นก็คือกระบวนการของ fact finding fact finding คือการค้นหาความต้องการที่แท้จริงครับของลูกค้าให้เจอ เพราะความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าเนี่ย บางทีลูกค้าไม่ได้บอกเราทั้งหมดครับ ลูกค้าอาจจะบอกว่าเรามาหาเก้าอี้ตัวหนึ่ง เราอยากได้เก้าอี้รูปร่างลักษณะแบบนี้ แต่สิ่งที่ลูกค้าไม่ได้บอกเราคือเขาต้องการความสะดวกสบาย เขาต้องการฟังก์ชันของเก้าอี้ตัวนั้น หรือเขาต้องการรูปร่างลักษณะให้มันเข้ากับเฟอร์นิเจอร์หรือสำนักงานของเขา นี่คือกระบวนการที่สองครับที่สำคัญ ซึ่งเราต้องหาให้เจอครับว่าลูกค้าจริงๆแล้วต้องการอะไร ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะไม่ได้บอกเราตรงๆครับ เราต้องหาให้เจอด้วยการตั้งคำถามเนี่ยแหละครับ การตั้งคำถามมันจะทำให้เราสามารถค้นหาสิ่งที่เขาต้องการจริงๆได้ พระเจ้าครับให้เรามาหนึ่งปาก ให้เรามาสองหู มันมีความหมายนะครับ เราต้องถามคำถามให้ถูกต้องครับ ถามคำถามที่ตรงประเด็น แล้วทำให้เขาพูดออกมาในสิ่งที่เขาต้องการครับ สองหูของเราเพื่อช่วยให้เราสามารถเข้าใจรับฟังวิเคราะห์ แล้วสามารถบอกได้ว่าลูกค้าคนนี้จริงๆแล้วเขาห่วงอะไร หรือเขาต้องการอะไร อะไรที่สามารถจะทำให้เขาตัดสินใจได้ อะไรที่สามารถทำให้เขาชีวิตดีขึ้นได้ สะดวกสบายขึ้นได้ และนั่นคือเหตุผลที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อครับ ผ่านไปแล้วครับสองกระบวนการที่สำคัญนะครับคือสองกระบวนการที่จะทำให้เราเริ่มเข้าใจลูกค้ามากขึ้น และกระบวนการที่สามครับเมื่อเราเข้าใจเขาแล้วว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรโจทย์ในชีวิตเขาคืออะไรเขาเริ่มเปิดปากเขาเริ่มคุยกับเรามากขึ้นแล้ว สิ่งที่ตามมาครับคือเมื่อ สินค้าที่เรามีหรือบริการที่เรามีมันไปสามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรเขาได้บ้าง ไปช่วยแก้ความกังวลอะไรให้เขาได้บ้างไปทำให้ชีวิตเขาสะดวกสบายขึ้นสามารถนอนหลับ ทั้งคืนได้ยังไงได้บ้าง เราก็แค่นำสินค้าของเราเนี่ยแหละครับไปนำเสนอให้กับเขา present ให้กับเขาฟังครับว่าอะไรที่สินค้าเราจะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ แต่เราไม่สามารถมาถึงแล้วกระโดดมาขั้นที่สามได้ครับ จุดอ่อนหรือจุดบอดของนักขาย ที่ยังไม่ใช่มืออาชีพจะพยายามเร่งรัดในการกระโดดมาขั้นที่สามแล้วพยายามใช้เวลากับมันค่อนข้างมาก ซึ่งมันจะมีผลครับกับขั้นตอนที่สี่ การที่เราจะทำขั้นตอนที่สามได้ดีมันต้องเกิดจากการทำขั้นที่หนึ่งและขั้นที่สองมาอย่างถูกต้องก่อนโดยให้ความสำคัญกับสองขั้นตอนแรกครับ คุณจะสามารถเสนอเขาได้ยังไงถ้าในวันนี้คุณยังไม่เข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร คุณจะเสนอเขาได้ยังไงในเมื่อวันนี้คุณยังไม่รู้เลยว่าโจทย์จริงๆแล้วที่เขาต้องการสินค้าหรือบริการของคุณเพราะอะไร เขามีความกังวลเรื่องอะไร ยกตัวอย่างครับถ้าอย่างวันนี้เขาต้องการจะซื้อเก้าอี้ เขาต้องการเก้าอี้เพื่อเอาไปโชว์หรือเปล่าหรือเขาต้องการเก้าอี้ที่นั่งสะดวกสบาย โดยที่ไม่ได้สนว่ารูปร่างลักษณะมันจะเข้ากับเฟอร์นิเจอร์ของเขาได้หรือเปล่า นี่ต่างหากแหละครับคือขั้นตอนที่สำคัญที่จะทำให้คุณขายได้ สองขั้นตอนแรกคือประตูที่จะเปิด ใจลูกค้าครับ คือประตูที่จะทำให้คุณสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในใจเขาได้ เพราะคุณให้ความสำคัญกับเขาครับเพราะคุณสนใจเขา แล้วคุณนำเสนอในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆในขั้นตอนที่สาม ไม่ใช่ว่าคุณนำเสนอในสิ่งที่คุณอยากจะเสนอ ผิดกันนะครับ นักเสนอเนี่ยไม่ใช่นักขายนะครับ เราเจอนักเสนอขายเยอะครับ โดยที่วันนี้เขาเหมือนมาแห่ขายให้กับเราอะครับ โดยที่เขายังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการอะไร นี่คือความแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่นครับ ที่ตัวเราเองก็ต้องพัฒนา ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ ควรจะให้ความสำคัญมากกว่า นั่นก็คือกระบวนการเปิดใจและ fact finding ครับ ค้นหาความต้องการที่แท้จริงของลูกค้าให้เจอ หลังจากนั้นการเสนอขายจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยุ่งยากและใช้เวลาน้อยลงค่อนข้างมาก แต่ถ้าเกิดคุณกระโดดมาที่ขั้นตอนที่สามเลย นำเสนอนำเสนอนำเสนอโดยที่คุณยังไม่เข้าใจลูกค้า กระบวนการที่สี่คุณจะยากขึ้นทันที นั่นคือกระบวนการของการแก้ไขข้อโต้แย้ง ข้อโต้แย้งมีเยอะครับ ถ้าเราวันนี้เราเดินไปห้างมีคนมาเสนอของเรา เราพูดว่าอะไรบ้างครับ ประโยคคลาสสิกที่เราเจอกันบ่อยๆ ไม่มีเงิน ยังไม่พร้อม ขอปรึกษาก่อน เหล่านี้คือข้อโต้แย้งที่เราแม้กระทั่งตัวเราเองก็ใช้เหมือนกัน ในความเป็นจริงเราอาจจะยังไม่ได้ดูหรือเข้าใจตัวสินค้านั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณนำเสนอแบบคนขายทั่วๆไป กระโดดมาที่ขั้นตอนที่สามเลย คุณจะเจอข้อโต้แย้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วคุณจะต้องใช้พลังงานในการโน้มน้าวเขาอย่างมาก เพื่อจะทำให้เขาเริ่มสนใจ เพื่อจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะได้ เพื่อจะทำให้เขารู้สึกว่าวันนี้เขาพร้อมจะจ่าย แต่ถ้าคุณทำสองขั้นตอนแรกอย่างถูกต้อง อย่างเป็นรูปเป็นร่าง อย่างที่เข้าใจมันจริงๆ ขั้นตอนที่สามมันจะทำมันจะแก้ปัญหาให้กับคุณในข้อโต้แย้งไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีข้อโต้แย้งบ้างครับ เพิ่มเติม ผมยังไม่พร้อมจริงๆล่ะ ผมจะทำยังไงได้บ้าง เหล่านี้คือการแก้ไขข้อโต้แย้งที่แท้จริงของลูกค้า เพราะข้อโต้แย้งในโลกใบนี้มีสองแบบครับ แบบที่หนึ่งคือข้อโต้แย้งที่น่าฟัง ลูกค้าจะบอกคุณครับ อ๋อ โอเค ดูแล้วดูน่าสนใจนะ แต่ขอกลับไปตัดสินใจก่อน ขอไปปรึกษาภรรยาก่อน ขอไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อน หรือเขาอาจจะบอกคุณว่าผมไม่มีเงินอ่ะ อันเนี้ยมันคือข้อโต้แย้งที่เราใช้กันแม้กระทั่งตัวเราเองก็ใช้ แล้วเราจะแก้ข้อโต้แย้งเหล่านี้ยังไง การแก้ข้อโต้แย้งคือการที่เราต้องวนกลับไปครับ เพราะถ้าคุณทำสองขั้นตอนแรกดีแล้ว คุณจะวนกลับไปหาข้อที่สองครับ นั่นก็คือความต้องการที่แท้จริงของลูกค้า แต่ก่อนที่คุณจะแก้ข้อโต้แย้งทุกข้อ สิ่งนี้สำคัญนะครับ คุณจะต้องเป็นพวกเขาก่อน การเป็นพวกเขาคืออะไร เข้าใจเขาครับ ให้บอกเขาครับว่าจริงครับพี่ ถูกต้องเลยครับ ผมเข้าใจครับพี่ ผมก็เป็นเหมือนกัน เพราะอย่าลืมว่าไม่มีคนไหนที่ต้องการ คนขายที่อยู่ตรงข้ามกับเขา แล้วทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเขาแพ้คนขาย แต่เขาต้องการใครสักคนที่จะเข้ามาเป็นเพื่อนเขา เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับเขา เข้ามาช่วยเหลือเขาจริงๆ นี่คือจิตวิทยาขั้นพื้นฐานเลยครับ เพราะมนุษย์ทุกคนไม่ชอบการถูกขายครับ เพราะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการบังคับ มันเหมือนเป็นการที่เขากำลังโดนโน้มน้าว แต่เขาชอบซื้อครับ เพราะมนุษย์ทุกคนมีความต้องการอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เดินมา ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่คุยกับเราตั้งแต่เริ่มต้น แต่พอเขาคุยแล้ว เคมีมันต้องตรงกันครับ ความรู้สึกมันต้องจูนกันติด เพราะคุณไม่สามารถขายคนที่ไม่ใช่ เป็นคนที่อยากให้คุณดูแลได้ หรือเคมีคนละขั้วกัน มันพูดกันไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็ต้องจูนกับลูกค้าให้ได้ครับ คุณสมบัติที่สำคัญอีกข้อหนึ่งของนักขายเลย อันนี้เพิ่มเติมนะครับ มันคือการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม และก็ลูกค้าของคุณนั่นแหละครับ ถ้าลูกค้าชอบหมา คุณไปพูดเรื่องแมว ลูกค้าจะคุยกับคุณไหมครับ จริงๆขั้นตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนตั้งแต่เรื่องของการเปิดใจแล้วครับ ถ้าวันนี้ลูกค้าชอบฟุตบอล แต่คุณดันไปคุยเรื่องบาสเกตบอล มันก็จะคุยกันลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นตัวเราเองต้องปรับตัวครับ เพื่อให้เข้าไปอยู่เป็นทีมเดียวกับเขา อยู่ฝั่งเดียวกับเขา แล้วเขาจะเริ่มเปิดใจกับเรามากขึ้นครับ เขาจะเริ่มพูดกับเรามากขึ้น เขาจะเริ่มบอกความต้องการที่แท้จริงของเรามากขึ้น เขาจะเริ่มบอกว่าข้อโต้แย้งที่แท้จริงของเขาคืออะไร และนั่นคือข้อโต้แย้งแบบที่สองครับ ข้อโต้แย้งแบบแรกคือข้อโต้แย้งที่น่าฟัง ที่เราใช้กันทั่วไป ไม่ใช่ข้อโต้แย้งที่แท้จริงครับ แต่ข้อโต้แย้งที่แท้จริงเนี่ย ในเหตุผลที่สองเนี่ย อันเนี้ยสำคัญ ข้อโต้แย้งที่แท้จริงจะเกิดหรือเราจะรู้ได้ในฐานะของนักขาย คุณจะต้องตั้งคำถามให้เป็นครับ ก่อนอื่นคุณเป็นพวกเขาแล้ว ค่ะใช่ครับพี่ ผมเข้าใจครับ ถูกต้องเลยครับพี่ สิ่งที่พี่พูดผมก็คิดเหมือนกันในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ แต่พี่ครับ แล้วก็วนกลับไปครับ ถามเขาครับว่าอะไรคือจุดที่ทำให้พี่ยังไม่สามารถตัดสินใจได้หรอครับ ผมเข้าใจครับว่าพี่ต้องการจะไปปรึกษา แต่พี่ครับ วันนี้มันเป็นหน้าที่ของผมครับ ที่ช่วยให้พี่สามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้น พี่ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ ใช่ราคาไหมครับ ที่มันอาจจะยังดูสูงไป หรือมันยังเป็นบริการที่อาจจะยังไม่ถูกใจพี่หรือเปล่าครับ อะไรที่พี่ต้องการจริงๆครับ ผมจะได้ช่วยนำเสนอหรือบอกหรือทำให้พี่ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรือสามารถนำไปคุยกับคนที่พี่รักได้ง่ายขึ้น อันนี้คือการแก้ข้อโต้แย้งครับ ที่มันเป็นทักษะที่คุณจะต้องฝึกฝน ไม่มีนักขายคนไหนครับ ไม่เคยเจอข้อโต้แย้ง แต่พอเจอข้อโต้แย้งแล้ว แรกๆคุณจะตอบไม่ได้ครับ คุณจะไปเจอคำถามเซตของคำถามครับ ช่วงแรกมันจะเป็นช่วงที่คุณต้องเรียนรู้อย่างหนัก เพราะ learning curve กว่ามันจะวิ่งขึ้นมาได้ คุณจะต้องใช้ประสบการณ์ คุณจะต้องออกไปเจอสนามจริง คุณจะต้องลองฝึกฝน ก่อนที่คุณจะทำได้เหมือนที่คนประสบความสำเร็จทำได้ แต่มันไม่ยากครับ ถ้าคุณตั้งใจฝึกฝนจริงๆ เพราะเมื่อคุณผ่านลูกค้ามาเซตหนึ่งแล้ว เซตคำถามจะเริ่มวนครับ คุณจะเริ่มเจอคำถามซ้ำๆ การขายได้ ทำให้เราดีใจครับ ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้ มีเงินเข้า แต่ สิ่งที่เป็นครูที่สำคัญ ที่ดีที่สุดสำหรับนักขายคือการขายไม่ได้ครับ ฟังดีๆนะครับ การขายไม่ได้คือครูที่สำคัญของเรา เพราะอะไรครับ เพราะมันทำให้เราเรียนรู้ครับว่า ข้อโต้แย้งที่เราตอบไม่ได้เป็นเพราะอะไร ทำไมลูกค้าคนนี้ถึงพูดแบบนี้ ทำไมลูกค้าคนนั้นถึงโต้แย้งเรามาแบบนี้ ช่วงแรกคุณอาจจะตอบข้อโต้แย้งไม่ได้ครับ แต่อย่าเป็นกังวลครับ เพราะมันเป็นเรื่องปกติ ที่คุณยังคงเรียนรู้อยู่ แต่ถ้าคุณต้องการก้าวเป็นมืออาชีพ เพิ่มประสบการณ์ครับ นักบินยังต้องฝึกบิน เป็นพันๆชั่วโมง หรือหลายพันชั่วโมง หรือหลายหมื่นชั่วโมง ก่อนที่เขาจะได้ออกบินจริง เขาต้องเก็บชั่วโมงจริง ออกไปบินคู่ก่อน เหล่านี้แหละครับ ทุกๆอาชีพเหมือนกันหมดครับ กว่าที่คุณจะเป็นมืออาชีพได้ คุณต้องอดทนครับ คุณต้องอดทนรอคอยความสำเร็จให้ได้ และนี่คือสิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งเลย ที่เสริมให้นะครับ ซึ่งการแค่แก้ข้อโต้แย้งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ คนส่วนใหญ่กังวล เพราะเราไม่เคยเจอ เพราะเรายังไม่เคยเจอเซตคำถามนี้ แต่อย่างที่บอกครับ เซตคำถามเหล่านี้มันมีอยู่แค่เซตเดียว พอคุณเจอลูกค้ามากขึ้น คุณจะเริ่มตอบคำถาม ที่ซ้ำกันได้ละ เพราะฉะนั้นคุณต้องวิเคราะห์การขายทุกๆครั้งครับ ไม่ว่าคุณจะขายได้หรือขายไม่ได้ก็ตาม อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสิ่งส่วนที่สำคัญที่จะทำให้คุณพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อผ่านสี่กระบวนการนี้แล้ว ขั้นตอนที่ห้าคือขั้นตอนที่คุณจะต้องทำมาอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่ขั้นตอนแรก นั่นคือขั้นตอนกระบวนการปิดการขาย นักขายกับนักปิดการขายอาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ นักขายแค่นำเสนอครับ แต่นักปิดการขายโน้มน้าวจิตใจของลูกค้าให้สามารถตัดสินใจเลือกซื้อกับเราได้ นักปิดการขายได้เงินครับ นักขายอาจจะไม่ได้เงิน อยากอยู่ฝั่งไหนครับ ถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องมาเป็นนักปิดการขายครับ ปิดการขายเนี่ยจะต้องทำสม่ำเสมอครับ หลักการแล้วคุณต้องปิดการขายอย่างต่ำห้าครั้งเป็นต้นไป หรือมากกว่านั้น ถ้าคุณทำน้อยกว่านี้แล้วคุณเดินออกจากบ้านลูกค้า หรือคุณถอยออกมา อันนั้นไม่ถือว่าคุณเป็นมืออาชีพนะครับ การปิดการขายเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีแรกครับ ตั้งแต่คุณเริ่มเปิดใจเขาแล้ว พอคุณเริ่มรู้ข้อมูลเขาในขั้นตอนที่สอง คุณก็มีการปิดการขายไปในตัวแล้ว ขั้นตอนที่สาม คุณนำเสนอเขาแล้ว คุณก็ต้องแทรกเรื่องของการปิดการขายเข้าไปอีก พี่คิดว่ากว่ามันจะเริ่มทำงานคุ้มครองพี่ได้ มันต้องใช้เวลานะครับ ถ้าตัดสินใจเร็ว ความคุ้มครองก็เริ่มต้นเร็วครับ เหล่านี้คือกระบวนการปิดการขายที่คุณจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่หลังจากคุณเสนอขาย แต่คุณต้องทำตั้งแต่ตอนคุณเริ่มทำขั้นตอนแรกแล้ว ห้าขั้นตอนนี้แหละครับ ที่จะทำให้คุณแตกต่างจากนักขายทั่วๆไป ห้าขั้นตอนนี้เป็นเบสิกที่นักขายทุกคนเข้าใจครับ แต่เข้าใจมันจริงๆหรือเปล่า เราอาจจะเคยได้ยินครับ นักขายอาจจะเคยได้ยินกระบวนการเหล่านี้มาแล้ว แต่คุณเคยวิเคราะห์และเข้าใจมันอย่างแท้จริงหรือเปล่า ว่าเพราะอะไรเคสนี้ถึงขายได้ เคสนี้ถึงขายไม่ได้ เราทำห้าขั้นตอนนี้ครบถ้วนหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดคุณทำห้าขั้นตอนนี้ตรงตามหลักการ เชื่อเถอะครับ คุณจะพัฒนาขึ้นทุกๆวัน แล้วอัตราการปิดการขายของคุณก็จะสูงขึ้น แน่นอนครับ รายได้ก็จะตามมา และนี่คือความรู้ดีๆ เบสิกดีๆ ที่อยากจะมาแบ่งปันกันครับ เพื่อให้ทุกๆคนได้กลับไปทบทวนครับ แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ห้าขั้นตอนนี้จะทำให้คุณกลายเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันเพิ่มเติมในครั้งต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับรบกวนกด subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็แสดงความคิดเห็นก็ได้ครับ เพื่อทีมงานแล้วก็ตัวผมเองจะได้ เอาเนื้อหาดีๆที่ทุกคนสนใจนะครับ มาแบ่งปันมาแชร์ให้ด้วยกัน แล้วพัฒนาไปพร้อมๆกันครับ เปลี่ยนชีวิตด้วยงานขายไปด้วยกัน พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ